ป้าดพี่น้องนี่เข้ามา เพราะว่าปลาไผ่ ไปเลาะน้ำมาอีกค่ะพี่น้องว่าสิมีบ่เนี่ยเข้ามาคำแน่จังน้อยหรอกค่ะ มีบ่พ่อ
แต่มีเป็น กำลังโผล่
โอ้ มีพี่น้องมีอยู่มีอยู่
มีอยู่แต่ว่ากำลังโผล่งามๆเลย
ว้าวกำลังอ่อนๆเลยเดี๋ยวสิให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปค่ะ อีท่านเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องเลยสวัสดีค่ะผุดเล่าฝ่าวเขากอไผ่
สวัสดีครับ เห็นบ่ได้พี่น้อง
<laughs> ฝ่าวกอไผ่ค่ะฝ่าวเขากอไผ่ มาค่ะมาเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ห้าวขาวมานี่ก็สิมีแหนงประมาณนี้ค่ะพี่น้องกำลังเริ่มขึ้นสูงแล้ว นี่อ่อนๆค่ะขออ่อนๆ นี่ทางหนึ่งเดี๋ยวหายอีกแล้วไปรอทางป้าพี่น้องพุ่นนะ แนมไปทั้งพุ่นกันหลายอยู่ค่ะปฏิภาพพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันค่ะ น้องงามเลยพี่น้อง
ยอดงามๆครับ
เก็บเลย เอาหันเลยได้ป่ะนะ
โอเค
ไหน
บอยตบนละกอเลยครับ
ป้าดพุ่นนะขึ้นบักงามเลยพี่น้อง
อู้ยาวเลยครับพี่น้อง
นี่พี่น้องทางนี้ก็ มีแหนงขึ้นงามๆอยู่ค่ะ ขึ้นหลายอยู่ค่ะ ขึ้นแหนงสวยๆกำลังโผล่อีกจัก2-3 มือกันนะสิได้ เดี๋ยวอันนี้เฮาอัน มาเก็บตัวที่เพิ่นขึ้น สูงก่อน มีห้อยอันพี่น้องเพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะเพิ่นหักไปค่ะ นี่เพิ่นเพิ่งสิหักไปมันห้อยหักเลย อันนั้นเพิ่นก็หักไปแต่เสียดายเฮามาบ่ทันเพิ่นอ่ะ อันนี้เป็นป่าธรรมชาติค่ะพี่น้อง เพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นก็หาไปนำ เฮามาที่หลังเฮาก็สิ พอแต่ อาจสิบ่นออวบเท่าใดเนาะ ไปค่ะคุณไออีทเราอยู่ฟังทางพุ่น ไปเบิ่งน้ำเล่าอีกก่อนหนึ่งค่ะ นออวบอวบ นี่ค่ะ กำลังขึ้นใหม่ อันนี้ก็ห้อยเพิ่นหักไปแล้ว หมู่เพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นก็หักไปเนาะแต่ว่า บ่หมดดอกค่ะพี่น้องเพิ่นข้างในเพิ่นเห็นหลายอยู่ค่ะ เพิ่นนออ่อนๆอวบๆอยู่ ไปค่ะเดี๋ยวให้อีทแล้วเก็บเนาะค่ะ ปาดหนออวบๆเลยพี่น้อง สวยค่ะ มีอยู่ข้างในค่ะพี่น้อง ข้างใน
งองามครับ
นี่โอ้อวบๆเลยพี่น้อง อ่อนๆ
นี่อ่ะ
ไปยึดแล้วค่ะไปพี่น้อง หน่ออวบ
งามเลย อวบครับ
ขาว
อ่อนๆครับ
เนี่ย ป่องอ่อนๆเลยพี่น้อง
โอ้ย
อันที่หม่องมือเท่านั้นก็ได้
ยอดอ่อนๆเลย
อ่อนๆตัวนี้ เพิ่นทุบเอา เห็นแม่เราไปทุบเอา ป่องมันทุบแกงค่ะพี่น้อง หักบ่ มันหน่องามๆเลยพี่น้องเพิ่น ป๊าด หน่องามๆพี่น้อง เพิ่นน่ะ อ่อนๆงามๆเลยพ่อ หักเอาหน่ออ่อนๆเลย ป๊าด คือเสียงดังกรอบบ่นึง อ่อนๆ
ทะนุถนอมพี่น้อง
ทะนุถนอม ป่องอ่อนๆ โอ้ งาม
โอ้ ค่ะ งามครับ
อ่อนๆเลย
ทะนุถนอมครับ ว้าว
ป๊าด อ่อนครับ ป่องงามๆค่ะพี่น้อง
มนพี่น้อง
มน มนครับพี่น้อง อยู่สูงๆ มน แตกอยู่สูงอยู่ค่ะพี่น้อง พ่อเอามีดบ่
หักเอาดีกว่าไหม
หักเอาบ่
เออ หักเอาดีกว่า
ป๊าด คือหลายแท้ ว่าเอามีดดีกว่ามั้งนั่น
ฮะ
เออ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวเอามีดให้ มาเลย ดอกอ่อนๆพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิอยู่สูงแหน่จักหน่อย เออ นั่นล่ะ
ของแซ่บก็ต้องอันนี้เนี่ยพี่น้อง
ความพยายาม
เออ พยายามอยู่ที่ไหน ของแซ่บครับ
กินของแซ่บสิ อยู่สูงปานใดก็ได้นำหา ครั้งแรกมันว่าอีที่เคยหาหน่อไม้ไฟ
เนี่ย ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกคือกันค่ะ สาวรัตน์ก็บ่เคยหา ครั้งแรกที่ได้หา โอ้ย ดีใจค่ะพี่น้อง เข้ามาแล้วบ่ผิดหวัง
มีแต่สิ
เข้ามาแล้วมาพ้อ
เออ
<laughs> เข้ามาแล้วบ่ อัน โอ้ พ้อนี่จักสิไปทางใด อันนี้เฮาเข้ามาแล้วเฮาพ้อดีใจแฮง
เห็นเขามาหากะ โอ้ คงสิลำบากเลยเนาะ
เออ เฮ็ดจังใดจังสิได้คือเพิ่น
จังสิได้ ก็เบิ่งสิพี่น้องเบิ่ง มน
ป๊าด ไปสิ เบิ่งแม่ล่ะ
เบิ่ง
อุ้ย งามคัก เอา เนาะ อ่อนๆเลยเพิ่น
นี่ครับ โอ้โห
อ่อนๆค่ะพี่น้อง
อ่อนๆครับพี่น้อง
อันนี้อยู่ข้างในนะพี่น้อง แต่ว่าอันโอ้ยงามแฮง
พี่น้อง
พุ่นนะ
อู้
สวยค่ะพี่น้อง สวยงามมากเลย พุ่นนะ
ดอกอ่อนๆ เลยนี่ อ่อนบ่ได้หมด ได้หมดพี่น้อง
หมดแล้วมันพอป้านี่ หมดเดินบ่ป้านี่
หมดแล้วครับ
ไป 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 เฮาออกไปเบิ่งข้างนอก นั่นมื้อนั้น อันมองหันเอาเราไปน่ะ
บ่ได้ หมู่เพิ่นเขาเจ้ามาหักไปหมดแล้ว
มีค่อยคนหักไปหมดแล้วค่ะ พี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งหม่องใหม่ก่อนว่าเฮาสิพ้ออีกบ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ อีกกอหนึ่ง มาเบิ่งนำอีกค่ะว่ามีบ่
แต่ว่าหน่อกำลังโผล่หลายหลายเลย
นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 นี่ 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 อันนี้ก็
โอ้ เพิ่น
มีอยู่ค่ะ กำลังโผล่ แต่ว่าอันม่วนที่
ตัวใหญ่ๆ เพิ่นหักไปหมด
หักไปหมด เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางค่ะพี่น้องนี่ นี่หมู่พี่น้องเพิ่นหักไปหมดนะ เพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเพิ่นก็หักไปนำ อู้ เพิ่นพ้อตัวหนึ่ง พุ่น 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 พุ่น
กำลังงามเลยครับพี่น้อง
ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ตัวนี้
ตัวเพิ่นหักไปเบิ่ง
โอ้ย เสียดายเบิ่งใน เบิ่ง ห้อยเพิ่นหักแหม มีแต่งามๆ พี่น้อง นี่หน่อนี่ได้อยู่
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ ได้อยู่ ป๊าด อวบๆ เลยพี่น้อง นี่หน่ออวบๆ นี่พี่น้อง หน่อยอดหนึ่ง เขาเอิ้นยอด เขาเอิ้นหน่อก็บ่มี แหนงหนึ่งเนาะ แหนงอ่อนๆ
แหนงอ่อนๆ ครับ
นี่พุ่นน่ะ อ่อนมากๆ นี่ก็อันขึ้นสูงยังน้อยค่ะ อันใหญ่กะเพิ่นหักไปบางแล้ว
โอ้ ตัวนี้ โอ้ เกิดได้หรือไปพี่น้อง
ป๊าด โอ้ย หัวแหนงอย่างงามเลยพี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำอีกบ่ได้นะ
นี่ครับ
นี่ แหนงงามๆ
เข้าเลิกอยู่เลิกครับ
อ่อนๆ อยู่พี่น้อง หน่ออ่อนๆ ค่ะพี่น้องนี่ ทุบแกงค่ะพี่น้อง ปอกแล้วก็ทุบแกง
งามๆ พี่น้อง งาม นี่ครับ งามๆ แต่ว่าโตโผล่จากมาจากนี่ใหญ่เนาะ เบิ่ง เบิ่ง
รอให้เพิ่นขึ้นก่อน
บ่สังเกตเบิ่ง คันมันขึ้นมาจากจังซี่
ขึ้นมาจากดิน อ๋อ
ขึ้นมาจากดินน่ะ สิใหญ่ไหม ผมก็แปลกใจอยู่
โอ้ย แต่ฮอยเพิ่นเอาไปนี่ใหญ่ บ่แม่น บ่แม่น
เพิ่นเอาไปนี่ตัวใหญ่
พี่น้อง เป็นแต่ฮอยเพิ่นเอาไปแล้วนี่ อันใหญ่ๆ เลย เพิ่นหักไปแล้ว อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่ค่ะพี่น้อง เฮามาเฮาก็ยังพอได้กินอยู่เนาะ ป๊าด คือสวยแท้ค่ะ มีแต่หน่ออวบๆ หวาน อันนี้ไปของบ่าวต้นบ่าวกรนำ ของสาระนำนะพี่น้อง คุณยายละปอก พุ้นน่ะ อ่อนๆ เป็นตาแกงคือหยังนี่พี่น้อง นั่นๆๆๆๆ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งความสามารถพิเศษแบบนี้เนาะพี่น้อง พวด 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 เพิ่นบ่ได้ไปเลาะป่านำหมู่ เพิ่นก็อยากเฮ็ดเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นความสามารถพิเศษเด้ มือข้างเดียวหนีบไปข้างหนึ่ง <laughs> เอ้ย <laughs> มีความพยายาม เอา สู้ๆ เข้าไป <laughs> เขาไปหมอนป่ามาแล้ว ผู้อยู่บ้านก็ต้องสู้เอา <laughs> มื้อนี้ไปบ่ผิดหวังค่ะพี่น้อง มีแต่หน่องามๆ หน่ออ่อนๆ งามๆ พุ่นน่ะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะ พุ่น พุ่น เพิ่นเบิ่งความสามารถพิเศษแล้ว เพิ่นหนีไป <laughs> เพิ่นหนีไปค่ะพี่น้อง <laughs> พี่สาวลาวก็รู้สึกว่าลาวก็ดีขึ้นหลายแล้วพี่น้อง มาอยู่บ้านเฮาเนาะ บรรยากาศบ้านนอก มันก็สิดีวันดีคืน ขอบคุณที่ให้กำลังใจเนาะค่ะ มี FC คอมเมนต์ให้ย่างได้ไวๆ หายวันหายคืนนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เราว่าขอบคุณหลายๆ เลยค่ะ สำหรับคำอวยพร มาอยู่บ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮาก็สิทุกอย่างเขาเอิ้นว่าหยังก่อ ธรรมชาติบ่ ธรรมชาติบำบัด ดีกว่าอยู่ในกรุงเทพฯเนาะพี่น้อง อยู่ในกรุงเทพฯก็สิตื่นมาก็สินอนเป็นผักเป็นปลาอยู่หั่นล่ะ บ้านเฮาก็ยังได้ย่างออกกำลังกายค่ะ เช้ามาลาวก็หัดย่างตอแตของลาวอยู่ดอก คุณยายสิแกงมันบ่คะนี่
แกง
คุณยายจะ
ก่อนกินบ่อิ่ม งวดนี้คือสิได้กินหลายอยู่
รอบนี้ได้หลายกว่ารอบนั้นอยู่ค่ะพี่น้อง รอบนี้สองคน สี่คนค่ะ
อ่อนดีแฮง
แกงแซ่บค่ะ
ยุงหลายซะบ่
มาพี่น้องมาปอกหน่อไม้นำกันนี่ ก็สิปอกบ่เห็นข้างหน้าข้างหลังเนาะ มันก็สิขาดไปแล้ว โอ้ ก็แนมบ่เห็นเนาะ แม่ปอกไปเลยแม่นบ่ ข้างซ้ายข้างขวา จริงๆ แล้วมันก็ต้องปอกอันที่มันทับๆ กันแม่นบ่ อันไหนด้านทับบนทับล่าง
ทับบนทับล่างมันน้อยกัน ปอกไปเลย
ปอกยากซั่นแหล้ว บ่มีการข้อขาด <laughs> เอ้ย ก็มีการข้อขาดเกิดขึ้นซั่นแหล้ว มันบ่ทับหน้าทับหลัง จริงๆ แล้วมันต้องทับหน้าทับหลัง คุณยายฝีมือ อันนี้อันครั้งแรกเด้อพี่น้อง สาวรัตน์ปอกหน่อไม้ไฟค่ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ข้อขาดแล้ว <laughs> มันบ่ไฟหน้าไฟหลังนะ เอาส่ำนี้ก็เอาอ่อนคือเก่าพี่น้อง เอาไปแกงหน่อไม้ไฟ เดี๋ยวอันมื้อนี้ปอกหน่อไม้ไฟไว้ เดี๋ยวสิอันแกงให้สู่พี่น้องกินเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้หลายค่ะพี่น้องนี่ ก็สิได้กินได้หลายกว่ามื้อก่อนๆ อยู่เนาะ มื้อก่อนที่เฮาอันเอาต้นเราไปหามา มื้อนี้ไปหาสองคนค่ะพี่น้องนี่ ของสาวรัตน์นำ ของอันบ่าวต้นบ่าวกรนำ ได้หลาย สิมาแกงสู่กินแซ่บๆ หน่อยๆ บ่แม่นน้อยๆ เค็มๆ ดอกมื้อนี้ <laughs> ได้หลายอยู่ก็สิบ่แม่นน้อยๆ เค็มๆ ดอกติ <laughs> แกงจั่งใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง
หมดแล้ว
นี่หมดแล้วบ่ โอ้ เสียดายเด้
เอา
<laughs> เอาหยอกซื่อๆ <laughs> โอ้ย ยังมีหาอยู่สาวะ <laughs> นี่แล้วว่ะ คุณยายว่ะ <laughs> นี่ ว้าว อันนี้บ่ข้อขาด สวยงามค่ะพี่น้อง <laughs> เออ เฮ็ดก็เริ่มเฮ็ดเป็นแล้ว เฮ็ดเป็นแล้ว หมดแล้วบ่นี่ หมดแล้วบ่ค่ะ โอ้
มันยังมีแล้วก็น่าสิขั่วหามาให้อยู่
เสียดายเด้ มา
เจอ หมดแล้ว หมดแล้ว
เป็นเจอไม้งามยามขวานบินเขาว่า <laughs> ไปกับพี่น้อง อันมื้อนี้มานั่งปอกหน่อไม้เป็นทางการเลยนี่ กับคุณยาย <laughs> เดี๋ยวสิแกงสู่กินค่ะนะ โอ้ นั่น ว่าคุณยายตัดเป็นขอๆ เลย นี่ โอ้ย
โอ้โห
กระดินกระดอนเก็บออกคือเก่าพี่น้องหายาก นั่น พุ่นน่ะโอ้ยเนาะ อ่อนๆเป็นตาแกงคือหยัง สวยงาม โอ้คอขาด อ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะเอา นี่นั่น อันนี้ปอกสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่ ถ้าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ไปหาหน่อไม้มาแล้วก็มาปอกค่ะ อันนี้มีผลงานการปอกของสาวรัตน์ครั้งแรกข้อขาดข้อกิดแต่ว่า
ใส่มีมีดอีกวะนี่ มีมีดอีกวะนี่เอามีดมา
ได้อยู่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้แล้วค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจ
มีดปาดซอยแม่อย่าว่า เสียงเดียว
สาวรัตน์กับไออิทเนาะค่ะ ไปลุยป่ามา ให้กำลังใจคุณยายปอกน้ำค่ะ
เบา เบาตัวเบาก่อน
มาต้นเบาก่อนน้ำเนาะค่ะ
พี่สาวนำแหน่นั่งเป็นกำลังใจอยู่นี่
นี่พี่สาวเล่าอุตส่าห์มือเน้นไว้จังสีเด้พี่น้อง
เลาปอกไปหลายเติบแล้วเดะครับนั่นจนว่า
ถ้าปอกหลายเติบแล้วนะ
อั่นเลาปวดหลังเลานอนลุกขึ้นมาใหม่
นี่เรานอนหัวกะลูกหัวกะเดียงด่าง <laughs> ทั้งปอกทั้งนั่งทั้งนอนแล้วมันได้หลายหลาย <laughs> นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมแล้วก็เดี๋ยวสิไปแกงหน่อไม้สู้กินกับพี่น้องบ่หน่อยๆเข้มๆดอกกันหลายอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่น เห็นว่านั่นสวัสดีได้แล้วเก่ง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 
เออ